เบิ่ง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 อีกประมาณสามสี่มื้อสวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มะปรางเด้อจ้าพี่น้อง ต้องเก็บมื้อนี้ ถ้าบ่เก็บมื้อนี้คือเขาสุกแห้งเขาก็สิเหี่ยวแล้วก็หล่นเลยจ้ะพี่น้อง
อู้ ลูกนี้เอาไว้ก่อน โอ้ยห้อยอันโตนอินเตนอยู่นะ
เก็บบักปางแล้วก็มาเลาะเก็บบักมะยงชิดจักโลก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ต้นบักไฟต้นนี้ดกลากขี้ดินเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องบ่ดกธรรมดา จอบเก็บหน่วยหัวเหลืองๆมันก่อนจ้ะพี่น้อง จักโลหนึ่งก็พอเบิ่งจ้ะพี่น้องต้นใดก็ดกจ้ะ อยู่ในป่านี่พี่น้อง ของในป่านี่มันดกอีหลี ที่เห็นนี่มะยงห่างเลยจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวจี๊ดเลย เอาไปเฮ็ดลอยแก้วอย่างเดียว ต้นอยู่สวนพ่อยายมองนี่บ่ได้ขายนำเขาจ้ะพี่น้อง แจกลูกแจกหลาน ครอบครัวยายมองเป็นครอบครัวใหญ่ แบ่งๆกันกิน ดกแห้งจ้ะพี่น้อง ห้อยอ้นโตนเอ็นเตน เก็บแค่พอกินจ้ะพี่น้อง ย่อนย่อนเอา นี่จ้ะพี่น้องได้แค่นี้ เอาแค่นี้พอแล้ว กินบ่เบิด โอน ดก ดกอีหลีอีหลอ ดกกระดอกกระเดีย อู้ อันพี่น้องพี่น้อง ดกหลากขี้ดินอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ได้แล้วก็ไป เมื่อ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  จ้ะพี่น้อง กลับบ้านเรา รักรออยู่ พ่อใหญ่โรเจอร์ถ่ายอยู่ที่ป่านนี้ งานนี้ คนที่มักกินบักมะยงชิดบักมะปรางคือพ่อใหญ่โรเจอร์จ้ะพี่น้อง แต่เราบ่มีเวลามาเก็บเลย ยายม่องก็เลยฉายเดียวจ้ะพี่น้อง ที่เห็นในตะกร้าตัวนี้คือ มะยงชิดจ้า ส่วนตัวนี้คือมะปรางจ้า